โอ้โหพี่น้องปลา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 นี่ปลาข้อเนาะนี่เนาะ
นั่นแหละ
ปลาข้อหน้าครับพี่น้องแล้วอันนั้นกำลังเลือกอยู่มันเป็นปลาหยัง
ปลาขาว
ปลาขาวบ่อุ้ยอันผู้นั้นโมเมนต์ปลาขาวเนาะนั่นหน้าขาวเนาะนั่นเนาะ
หน้าขาว
หน้าขาวผู้สาวพี่น้องเอ้ยพี่น้องผู้สาวเลือกปลาขาวนะครับผู้สาวหน้าขาวเลือกปลาขาวเนาะคุณได้เอาไปยังกินนี่เอาไปปิ้งบ่
นี่แหละ
ปลานี่ต้องปิ้งเป็นบ่ปิ้งหรือทอดก็ได้บ่
ทอดจะแซ่บ
กินกิน
บ่แล้วยำกิน
ฮะ
ยำ
ยำคันบ่ยำนี่บ่แซ่บเนาะคันกลืนเลยนี่คาคอเลยแม่นบ่เออเนาะเออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าพี่น้องป้องปายเอ้ยนี่ครับนี่ปลาขาวครับเลือกเอาของใหญ่เพิ่นเลือกเอาตัวใหญ่นี่เพิ่นบ่เอาตัวน้อยเพิ่นเอาตัวใหญ่นี่นี่ในกะละมังนี่
ตัวใหญ่เนาะ
เออเฮาแน่เพิ่นปลาขาวเมื่อยนั่งแล้วเจ็บกระโบกดากแล้วแล้ววะผู้สาวไปซื้อไปกินอยู่ไสนี่
ฮะ
เจ้าซื้อไปกินอยู่ไส
อยู่เฮือน
กินอยู่เฮือนบ่เจ้าบ่ค่อยสบายบ่
ฮะ
เจ้าบ่ค่อยสบายปานใดบ่เล็บมือเจ้าคือหลายสีแท้
มีสีสัน
<laughs> หยอกผู้สาวพี่น้องเอ้ยเห็นว่าก็ได้มือเรางามเราเฮ็ดเล็บงามเราเฮ็ดเล็บงามเนาะ
ใจ
ขอบใจเด้อผู้สาวเด้อโอ้บริการครับพี่น้องเอ้ยปลาขาวปลาขาวคักขนาดอู้มันทะเลแห้งหน่อไม้บัดนี้อันนี้หน่อไม้อะไรครับนี่หน่อไม้ไร่นะครับถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องระวังนะครับด้วยเพราะว่าเพิ่นไล่ด้วยครับหน่อไม้ไร่ <laughs> หน่อไม้ไร่เนาะนี่บรรยากาศตลาดหลักสองครับพี่น้องครับตลาดหลักสองเปล่าตูไกลมากพอดีนะครับก็ได้เห็นนะครับแค่อยู่แนวกินกันหลายอยู่เด้อันนี้คือย่อมๆครับมื้อนี้แม่ค้าเพิ่นบ่ค่อยมาครับพี่น้องอันนี้มันหมากหยังครับอันนี้โอ้บักเข้าเนาะแม่ค้าบ่ค่อยมาครับมื้อนี้ไปเกี่ยวข้าวว่าซั่นแม่นบ่ครับโอ้โหสมพอเนาะสมพอตลาดอยากห่างๆจังหน่อยเนาะเพราะว่าแม่ค้าไปเกี่ยวข้าวเออเอออันที่อันที่มานี่คือบ่มีนาเนาะหรือว่าให้คนอื่นเกี่ยว
ตรงหน้าแล้วแม่นอันนี้แหละ
โอ้นี่คือหม่องทำมาหากินนี่คือ
โดยแม่นแหละ
เป็นแม่ค้าครับพี่น้องครับโดยแท้ของแท้ที่บ่มาเนี่ยคือบ่แม่นแม่ค้าของแท้นะขายเล่นๆนะ <laughs> เออขายเล่นๆนะฮะขายแบบเป็นงานอดิเรกแต่อันนี้ของแท้นะครับขายแล้วต้องทำมาหากินด้วยกันค้ากันขายบักอื้อบักบวบเนาะนี่เนาะ
ไปไปได้จะได้กิน
หมกบวบแนวเครื่องแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง เออแต่ทางนี้มีหน่อไม้ให้นะครับทางพุ่นมีเครื่องแกงหน่อไม้ ลองเลือกเอา หน่อไม้กระแสนนะครับเนาะนี่เนาะ
มันไม่ไล่
โอ้หน่อไม้ไร่ <laughs> บ่แม่นหน่อไม้กระแสนเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ไร่เด้อครับเด้อ
ไล่เลย
หน่อไร่หน่อไร่อันนี้ฮะ อืม
ไล่ของธรรมชาติ
ของธรรมชาติเลยพี่น้อง เออกระแสนเบิดยามเนาะ เอาไปกองหลายๆกองค่อยเราว่าหน่อไม้กับล้าน มันหลายกองอะนะ กองละแสนละแสน สิบกองละเป็นล้านเนาะ
โดยโดย
เออโอ้ยแม่ค้ามางามแท้นี่
โอ้โห
ฮะแม่ค้ากินข้าวกับหยังอยู่เฮือน
กินข้าวกับข้าวอันกับอันนี้แหละของแกงนี่แหละ
บ่ได้กินกับผัวติ ฮะ
ขอบใจเด้อ
แม่ค้าแม่ค้ากินข้าวกับผัวอยู่บ่
โดยโดยโดย
เออลูกค้าก็หัวนำพู้นน่ะมาซื้อของหัวนำอ้อนี่ประตูทางออกแบบใหม่บ่นี่นี่เลยส่องมาจักหน่อยพี่น้องเนาะ โอ้นี่หัวทางออกนี่ทางออกทางหลังตลาดครับพี่น้อง เออลัดเข้ามาทางหลังตลาดก็ได้เนาะ อืม นี่ก็เป็นเครื่อง ใครมักกินอาหารแห้งเนาะ นี่ผงชูรสเพิ่นนี่คักๆครับพี่น้องราชาชูรส ราชาชูรสนี่บ่าวเตอมักขนาดเลยครับ อยู่เฮือนนี่คือจักมักบ่มักล่ะครับมาใส่ข้าวเลย เออมาใส่ข้าวเลยนะครับมาใส่ข้าวเหนียวหั้นนะ
มาเข้าอ่ะ
อืมมักมักมักผงชูรสแห้ง
แม่นเลย
ผงนัวแป้งนัวหั้นนะ
เออ
ข้อยมักอยู่เฮือนข้อยน่ะมักผงนัว จักมักบ่มักมาใส่ข้าวเหนียวหั้นนะสินึ่งแล้วก็มาใส่ข้าวเลย
กินนัวหลายก็ตายไป
เอ้อบ่ <laughs> เฮ้ยเจ้าดีเนาะ เออ กินนัวหลายก็ตายไวเนาะเออแม่นความเจ้าแหละ เออ แม่นความแม่นความแม่นความเจ้า เอ้าพี่น้องหยอกกันมีความสุขพี่น้องเอ้ย เออเป็นความสุขอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ที่เราได้มาแวะตลาดหลักสองนะครับนี่ ตลาดหลักสองปกติแล้วนี่เพิ่นสิเปิดประมาณช่วงนี้แหละครับนี่ แม่ค้าแม่ขายก็สิมาหลายช่วง หัวค่ำเนาะ เออมื้อนี้เขาไปเกี่ยวข้าวนะครับเนาะ เขาไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะ แม่ค้าไปเกี่ยวข้าวหมดอืมแม่ค้างามขนาดพุ่นน่ะโอ้ย
งาม
พุ่นน่ะเป่งเซ็งอยู่แม่ค้าก็ได้เนาะ งาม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  หน่อไม้เราก็งามครับ
หน่อไม้ซอด
หน่อไม้ไร่เนาะ
หน่อซอดจ้ะ
อันอันนี้อะไรนะ
หน่อไม้ซอด
หน่อไม้ซอดโอ
ใช่ไม่ใช่หน่อ้ไม้ไร่
ไม่ใช่หน่อไม้ไร่นะ
ไม่ใช่ตรงนั้นหน่อไม้ไร่
พี่น้องครับอันนี้ไม่ใช่หน่อไม้ไร่นะครับหน่อไม้ซอดอืมก็คือกันเนาะโอ้ย
ไม่เหมือนกัน
เห็นไหม ถ้าไม่ถามก็ไม่รู้นะครับหน่อไม้ซอด
อ่าอันนี้มันไม่ใช่อันนั้นหน่อไม้ไร่
อืมเอาไปแกงได้คือกันแม่นบ่
แกงได้
โอ้ แกงได้คือกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องอาหารการกินคือกันบักพริก บักกอกนี่ ถูกอยู่เรื่อยครับผมอยู่บักกอก <laughs> เออ มะขามน้อยนะครับเนาะโอ้คักๆๆๆบรรยากาศเล็กๆครับเล็กๆนะครับที่ตลาดหลักสอง นะครับนี่คือเป็นอาหารทะเลนะครับนะมีกุ้งมี อะไรครบเครื่องครบครันเลยนะครับ แล้วก็เป็นขนมครับพี่น้อง ขนมยังครับอันนี้ ขนมครกติ อ่าเป็นวงกลมเนาะขนมครกคุมื้อนี้ จวดนะโอ้ของแท้เลยครับ ตัวจริง เอฟ ซี ตัวจริงครับพี่น้องขนมครกครับอันนี้ขนมครกแบบใหม่ครับพี่น้อง อืมเป็นขนมครกแบบ เป็นวงกลมเลยเนาะ อ๋อผู้สาวอันนี้ขายเนี่ยครับพี่น้อง คือ คือต้องต้องแบบคัดเลือกเลยครับเด้ คือต้องโสดแล้วก็ต้องงามนำถึงมาขายขนมครกได้ครับพี่น้อง ซั้นบ่ได้ขายเนาะ แม่นบ่
แม่นแม่น
น่าเห็นบ่ซั้นบ่ได้ขายครับพี่น้อง <laughs> คือบ่าวเตยยังมานั่งขายนี่เบิดมื้อบ่ได้ขาย เออ ใสๆๆๆตกลงโปงเปง
เพียงจวด
เก้าสิบ
น่ะ
พอเท่าผมบ่มาแล้วพอเท่ามาแล้ว
เออพ่อเฒ่าบ่มามื้อนี้ มาแต่แม่เฒ่า
มาแล้วกลับแล้ว
กลับแล้ว โว้ยเนาะ
ส่งไม่เท่าแล้วก็กลับแล้ว
มาส่งแม่เฒ่าแล้วก็เมือแล้ว นะครับร้านพ่อเฒ่านี่ ขายผักขายเครื่องขายปูขายปลา พี่น้องเอ้ย แวะมาได้เลยครับเด้อตลาดหลักสอง น้องตลาดหลักสองบ่ผิดหวังครับมาหาซื้อแนวอยู่แนวกิน นะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับสำหรับชีวิตมนุษย์เรา นะอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจ่บกินนัวสุขสำบายดีสุผู้สุคนนะครับเด้อ ปะโลงโปงเปง จวดสวัสดีครับ อ้าวนี่ครับพี่น้องครับนี่ บ่ได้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 กล้องผมนี่มันจับเอาแต่ผู้สาว อันนี้แม่นสาวหยังเนาะนี่
สาวอ้อย
สาวอ้อย
เจ้า
ขายเครื่องขายของขายแนวอยู่แนวกิน
ไปพัก
ขายผักเนาะโอ้ตลาดหลักสอง
เจ้า
มาจากโมงฮอดจักโมง
มามาหากะมาหายหากะมาประมาณสองโมงปลาย
โอ้สองโมงปลาย
เจ้า
อยู่ฮอดจักโมงบัดนี้
ผู้แหละปิดตลาดผู้แหละ
ปิดตลาดก็มันแปดโมงกลางคืนพู้นบ่
หกเจ็ดโมงนี่แหละเจ็ดโมงเจ้า
หกเจ็ดโมงก็ปิดแล้วเนาะ โดยโดยโดยขายดีบ่ช่วงนี้
พอได้ขายอยู่พอพักมีแต่พักงามๆพัก
พอได้ขายอยู่เนาะ พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเนาะ
เจ้า
<laughs> โอ้ยนึกว่าโสดครับพี่น้องทำท่าถามมาพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเจ้าล่ะแสดงว่ามีแล้ว <laughs> ขอบใจเด้อ